สวัสดีค่ะ FC tukta saowsuphan channel นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นเครื่องนะคะ ที่ท่าอากาศยานสกลนครนะคะ เราจะบินกลับไปดอนเมืองนะคะ อันนี้ก็บรรยากาศรอบๆท่าอากาศยานนะ
Them from the aircraft is strictly prohibited.
นี่คือเข็มขัดรัดที่นั่ง
This is your seatbelt.
วิธีรัดเข็มขัดให้สอดหัวเข็มขัดเข้าด้วยกัน ปรับสายรัดให้แน่น
To fasten, insert the metal link into the buckle and tighten the strap.
วิธีปลดเข็มขัดให้ยกหัวด้านบนขึ้นและแยกปลายทั้งสองด้านออกจากกัน
To release, lift the metal flap.
เสื้อชูชีพเก็บอยู่ในกระเป๋าใต้ที่นั่งของท่าน กรุณาเปิดใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น สวมเสื้อลงทางศีรษะ ติดสายรัดให้แน่น ดึงให้กระชับและผูกไว้ด้านหลัง
Your life vest is placed under the seat. Put the vest on over your head and tighten the strap around your waist.
ดึงแถบสีแดงเพื่อให้เสื้อชูชีพพองลมที่ทางออก ก่อนออกจากเครื่องบินเท่านั้น อย่าดึงแถบขณะอยู่ในเครื่อง
To inflate the vest, pull the red tabs only when leaving the aircraft.
ถ้าระบบพองลมปกติไม่ทำงาน ให้เป่าท่อลมสีแดงนี้
Blow into the mouthpieces if the inflation cords are not working.
หลอดไฟนี้จะทำงานอัตโนมัติเมื่ออยู่ในน้ำ
In the nighttime, pull the strap to activate the light bulb. This light bulb will be activated when immersed in water.
เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงความกดอากาศภายในเครื่องบิน หน้ากากออกซิเจนจะหล่นลงมาอัตโนมัติ
Should emergency oxygen be required during the flight, oxygen mask will drop from the panel above you.
กระตุกหน้ากาก สวมหน้ากากโดยครอบให้ปิดปากและจมูก ใช้สายรัดคาดไว้ที่ศีรษะและหายใจตามปกติ จนกว่าเราจะแจ้งให้ท่านเลิกใช้
Pull the mask down, place it over your nose and mouth, secure the strap around your head, and breathe normally.
กรุณาสวมหน้ากากออกซิเจนให้ตัวท่านก่อนจะช่วยเหลือผู้อื่น
Secure your own mask before assisting others. Keep the mask on until advised by the cabin crew.
ทางออกฉุกเฉินบนเครื่องมี 8 ทาง 2 ทางด้านหน้า 4 ทางตรงกลาง และ 2 ทางด้านหลัง โดยสังเกตจากเครื่องหมาย Exit สีแดงเหนือทางออก
There are 8 emergency exits on this aircraft, 2 in the front, 4 over the wings, and 2 at the rear. All are clearly marked with red exit signs.
กรุณาทิ้งสัมภาระไว้ทั้งหมด เดินตามสัญญาณไฟฉุกเฉินบนพื้นไปยังทางออกที่ใกล้ที่สุด กรณีต้องอพยพออกจากเครื่องบิน หากมีควันให้หมอบตัวลง
Please take a few moments to locate your nearest emergency exit. To evacuate the aircraft, leave your personal belongings. Floor-level lighting will guide you to the exit.
คู่มือความปลอดภัยอยู่ในกระเป๋าที่นั่งของท่าน กรุณาศึกษาคู่มือความปลอดภัยอย่างละเอียดนะครับ ขอบคุณครับ
For more details, please read the safety instructions card in the seat pocket. Thank you for your attention.
ท่านผู้โดยสารคะกรณีต้องสวมหน้ากากออกซิเจนขอให้ท่านถอดหน้ากากอนามัยของท่านก่อนค่ะ Ladies and gentlemen, in case of decompression, your hygiene mask must be removed before donning the oxygen mask. ท่านผู้โดยสารคะเพื่อปฏิบัติตามผลการบินและความปลอดภัยการเดินอากาศ กรุณาปิดโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดขณะนำเครื่องขึ้นและลงค่ะ Flight Mode ไม่สามารถใช้งานได้ กรุณาเก็บสัมภาระไว้ในที่เก็บของเหนือศีรษะหรือใต้ที่นั่งด้านหน้าของท่านเท่านั้น รัดเข็มขัดที่นั่ง ปรับที่นั่งที่เก้าอี้ให้ในระดับตรง ปรับที่พักแขนลง เก็บโต๊ะ เปิดม่านหน้าต่างและงดใช้ห้องน้ำระหว่างการนำเครื่องขึ้นและลง เที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินงดสูบบุหรี่ กรุณางดสูบบุหรี่ตลอดการเดินทาง
ตอนนี้เราก็มายืนรอรับกระเป๋ากันนะคะ
Nok Air Flight DD9411 from Sakon Nakhon. Please collect your baggage at belt number 10. Thank you.
请注意，乘坐从沙公那空
มาแล้วค่ะกระเป๋ามา
起飞的
กระเป๋าเรามาแล้วนะคะ กระเป๋าเรามาแล้วนะคะ
航班的进港旅客们，请到 DD9411起飞的进港旅客们，请到10
จึ๊บ
号行李传送带领取您的行李，谢谢。
ตัวเล็กนะคะแต่ของเยอะค่ะของเยอะ ของเยอะนะคะนี่ สวัสดีค่ะ FC tukta saowsuphan channel นะคะ ตอนนี้เราก็ เดินทางมาถึงท่าอากาศยานดอนเมืองแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปรับกระเป๋านะคะ นี่ค่ะ ไปกันเลย